มิกแม็กอุ้ยได้ไงคะคุณแม่มาแล้วลูกคุณแม่มาแล้ว โอ้โอ้โอ้มามามา อืม มิกครับนั่งลงก่อน ไหนบอกแม่สิหนูเป็นพี่ร้องไห้กับน้องทำไมครับ
ผมไม่อยากให้น้องร้องไห้คนเดียว ก็เลยร้องเป็นเพื่อน แม่มาช้าเนี่ย
โกรธพ่อเลยจริงๆวันนี้พ่อต้องมารับนะนี่เดี๋ยวถ้าพ่อมาแม่ต้องจัดการพ่อหน่อยละ วันนี้เรียนอะไรกันบ้างลูก
อ้าว นาลิน
จริงๆวีคนี้เป็นเวรของคนที่ต้องมารับลูกนะแต่ว่ารถเสียแล้วพี่เลี้ยงที่เคยจ้างก็ไม่ว่าง ฉันก็เลยต้องรีบออกมาก่อนเวลางานเลิก ติน ฉันขอโทษนะ เธออย่าบอกใครนะ
เรื่องแค่นี้เองอะ ทำไมเธอไม่บอกฉันตรงๆอะ
คือ แค่เนี้ยทุกคนก็คิดว่าฉันทำงานน้อยกว่าคนอื่นแล้วเอาแต่ห่วงครอบครัวตัวเอง แล้ว นี่เธอมาทำอะไรเหรอ เอ่อ เธอแอบตามฉันมาเหรอ
ฉัน มาทำธุระแถวนี้พอดีอะ
มิกแม็กลูก ฮัลโหล ไปโอ้โหทำไมเลอะเทอะอย่างนี้ลูก
กินไอติมมาครับ
อ่ะลิน <laughs> มาแล้วจ้า โอ้โกรธเหรอ เขาขอโทษเนาะ ดีกันครับ เออไม่ต้อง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 เดี๋ยวถือให้ อ่ะงั้นงั้นกลับบ้านกันก็ได้ มัน รถมันเสียสุดวิสัยจริงๆ
สุดวิสัยอะไรอ่ะ เคยบอกตั้งนานแล้วใช่ไหมว่าให้เอารถไปเข้าศูนย์ แล้วมันก็มาเสียตอนจะใช้จนได้
บ่นหัวอีกแล้ว <laughs> ไปไปไปเดี๋ยวไปง้อกันต่อที่บ้านไปนะกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ไปก่อนนะลินนะ โอ้โอ้ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวถือให้จ้ะ ไปจ้ะการ ไปเลยไปเลยครับ อันนี้ฉันช่วย เดี๋ยวจะโดนบ่นว่าไม่ช่วยงานอีกจ้า เออนี่เธอ เราไปดูไอ้เครื่องล้างจานกันไหมเขาบอกเดี๋ยวนี้เครื่องไม่กี่พันนะแล้วเธอได้ไม่ต้องมายืนล้างแบบนี้ไง เออใช่วันนี้ซื้ออะไรมาให้ด้วย นี่ เห็นบ่นมานานแล้ว นี่เตารีดอันใหม่ เห็นบอกว่าอันเก่ามันร้อนแบบวูบวาบใช่ไหมเดี๋ยวซื้ออันใหม่มาให้เลยนี่รุ่นใหม่เลยเขาบอกอันนี้รีดแบบเรียบด้วยเนี่ย
เตารีด
ใช่ ใช่นะ เธอดูเหนื่อยๆเนาะ เวลาเหนื่อยทีไรหน้าบึ้งทุกทีเลยอะ โอเค ลาออกเปล่า แล้ว ก็ฉันก็ทำงานหาเงินไปเธอก็มาเป็นแบบคุณแม่ full time จะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยสองเด้งไง ใช่ไหม แล้ว ฉันว่าเธอดูมิกแม็กเก่งกว่าฉันด้วยอะ ลูกก็น่าจะโอเค